คุณยังมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขาแค่ไหน จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่แรนดอมตอบคำถามนี้กันค่ะ บอกเลยนะคะ นี่คือพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นดูอย่างมีสติและมีวิจารณญาณนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มใน part แรกเลยว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ เพื่อเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดู สำหรับคลิปนี้กันนะคะ ในใบแรกไพ่มันขึ้นสิบไม้เท้า สิบไม้เท้ามันมีสองสิ่งเลยค่ะ ความห่างกันไปแล้ว และความรู้สึกอึดอัดที่ ยังเป็นตะกอนอยู่ในใจคุณ คนคนนี้คุณยังไม่ได้ลืมนะ คุณพยายามจะลืมค่ะ แต่ความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณน่าจะเป็นฝ่ายในการพยายามมาเยอะอะกับความสัมพันธ์เนี้ย มันยังอยู่ในจุดของการที่คุณยังจมกับความเศร้า ความเสียใจ ความรู้สึกว่าคุณยัง move on ไม่ได้ อันนี้เป็นพลังงานรวมเนาะ เพราะฉะนั้นอะฟังให้ดีๆ เพราะไพ่ที่มันขึ้นมาในในใบนี้กับใบนี้ชัดมากเลยว่า คุณน่าจะตั้งความหวังกับความสัมพันธ์คนนี้มากๆเลยอะ คุณคุณทุ่มเยอะอะกับความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นน่ะพอความสัมพันธ์มันจบแบบคุณอาจจะตั้งตัวหรือไม่ตั้งตัวแต่ณเวลาเนี้ย คุณเหมือนยังไม่พร้อมในการที่จะเข้าใจมันเลยด้วยซ้ำไป ใน part นี้คุณอาจจะยังไม่ได้มีใครแบบชัดเจนนะ คุณยังรู้สึกไม่ลืมเรื่องราวเก่าๆ มันยังเป็นทั้ง บทเรียนในความรู้สึกของคุณ มันยังเป็นมีดที่ปักอกในใจของคุณ คือคุณยังไม่เคยลืม พลังงานของไพ่ คนที่แบบขึ้นมาในสี่ใบแรกนะ คือคุณเป็นคนแบบ รักใครรักยาก แล้วเวลารักใครคือคุณรักแบบตั้งใจจริงๆ กับคนคนนี้เหมือนคุณทุ่มทุกอย่างในชีวิตเพื่อเขาไปเลยอ่ะ อันนี้คือพลังงานของไพ่ที่มันเห็นมานะคะ ทีนี้ขอดูต่อหน่อยค่ะว่า คนคนนี้ เขาคิดยังไงกับเรื่องของคุณ ในเมื่อคุณไม่เคยลืมเขาเลยอ่ะ เขาคิดยังไงกับเรื่องของคุณคะ คุณเองก็ยังมีอิทธิพล ในความรู้สึกของเขานะ ไม่ได้ลืม ตัวคุณอาจจะยังจำใน part ของความเจ็บและการทุ่มเทของคุณ ตัวเขาเองก็ไม่ได้ลืมคุณ แต่การที่เขาเลือกที่จะ โอ้ยสามใบเลยขออีกขออีกรอบหนึ่ง แต่การที่ตัวเขาเนี่ย เลือกที่จะถอยห่างคุณหรือปิดกั้นคุณ บางทีความสัมพันธ์นี้อาจจะอยู่ใน part ของการบล็อกกันไปแล้วก็ได้นะ เพราะไพ่มันเป็นพลังงานหกดาบอะ ดังนั้นเขาไม่ได้ลืมคุณค่ะ แต่เขาแค่ไม่อยากจะติดต่อคุณ ทำไมเขาถึงไม่อยากติดต่อคุณล่ะ เขารู้สึกว่าพูดไปก็คงไม่ดีไปกว่านี้ และความสัมพันธ์นี้มันก็เหนื่อย เก็บไว้เป็นเพียงแค่ความทรงจำในอดีตก็เพียงพอ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกมานะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่า คุณยังมีอิทธิพลในความรู้สึกของเขาแค่ไหน คุณคือคนที่เขาอยากจะลืมเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะลืม เขาอาจจะทำเป็นไม่แยแสไม่สนใจ แต่คุณเป็นคนที่คอย support คอยให้กับเขาในหลายๆอย่าง คุณดูพลังงานของคนของตัวเขาและตัวคุณนะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ให้กับเขามากๆ เวลาเขาอยู่กับคุณเขาอาจจะรู้สึกด้อย รู้สึก รู้สึก รู้สึกแย่ใน ในเวลาที่อยู่กับคุณโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ เขาพยายามที่จะลืมลืมมันไปนะ แต่ข้างใน หรือความทรงจำที่เราเคยไปหรือทำอะไรร่วมกันหรือคุณเคยให้เขาอะ มันมีทั้งความรักความตั้งใจและความอึดอัดอยู่ข้างใน คนคนนี้เขาไม่ได้พร้อมจะเติบโตไปพร้อมกับคุณ คนคนนี้เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขามีความภาคภูมิใจในการอยู่กับคุณ การที่คุณตั้งใจในการดูแลคนคนหนึ่ง แล้วเขามีความคิดและสติปัญญาเพียงแค่ว่ารู้สึกด้อยกว่าคุณน่ะ เอาจริงๆนะ คุณทำดีที่สุดแล้วกับความสัมพันธ์นี้เว้ย คุณจะมานั่งเสียใจว่าคุณพลาดตรงไหนหรือคุณไม่ดีตรงไหนยังไง คือคุณตั้งใจให้มากๆ บางครั้งความสัมพันธ์มันเป็นแค่เพียงแบบ ก่อนที่เราจะให้ใครเราต้องให้ตัวเองก่อนไหมคะ แล้วการที่คุณทุ่มทั้งชีวิต เพราะวางคนคนนี้ไว้เป็นอนาคต อนาคตมัน on hand คุณค่ะ มันอยู่ในมือของคุณ คนที่อยู่ข้างคุณได้อยู่ค่ะ แต่คนไหนที่มัน มันไม่มีคุณสมบัติมากเพียงพอ ตอนแรกเขาอาจจะดีกับคุณ แต่พออยู่กันไปเรื่อยๆ สันดานออก คุณก็ต้องเข้าใจค่ะว่า คนคนนั้นมันต้องออกไปจากชีวิตของคุณ มันจะมาเป็นตัวถ่วงแข้งถ่วงขาในชีวิตของคุณตลอดไม่ได้ ดังนั้นคุณจะจมจะเสียใจ จะอยู่ในความแบบ ฉันจะปิดกั้นใจ ฉันไม่อยากที่จะมีใคร ฉันเจ็บปวดกับความรักเหลือเกิน ฟังให้ดี คุณแค่เลือกคนผิด และวันนี้คนที่เคยดีในวันนั้นน่ะ มันไม่ได้ดีเหมือนเดิม คุณก็เพียงแค่ต้องเข้าใจค่ะว่า เฮ้ยชีวิตมันก็ต้องเดินหน้า เฮ้ยชีวิตมัน มันผ่านมาแล้วว่าคนคนหนึ่งที่มันไม่ได้ดีกับชีวิตของคุณจริงๆอ่ะ มันได้หลุดออกไปจากชีวิตของคุณแล้ว คุณต้องกางปีกให้กับชีวิตของคุณและเดินไปข้างหน้าให้มันมีความสุขค่ะ ขอดูหน่อยค่ะว่าอนาคตของคุณคุณจะมีโอกาสในการเจอคนที่ดีกว่านี้ได้ไหม ไพ่พลังงานของคำว่าคุณต้องตัดจบกับเรื่องของคนนี้ให้มันได้ เอาจริงๆนะ พลังงานของคนคนนี้มันฝังใจฝังรากลึกอยู่ในความรู้สึกของคุณ คุณมีทัศนคติลบกับเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะไอ้คนคนนี้ คุณอย่าลืมนะ เขาเดินไปแล้วอะเดินไปข้างหน้าเลยไปเริ่มต้นใหม่เลย แต่คุณอะยังฝังใจอยู่กับกองอดีตที่เขาไม่ได้สนใจขนาดนั้นน่ะ ใช่เขาไม่ลืมคุณค่ะ แต่เขาสนใจหรือเปล่าล่ะ เขา take action กับคุณหรือเปล่าล่ะ ดังนั้นเราจะมานั่งจมนั่งกอดอดีตคนเดียวทำไม เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ คุณมีคนใหม่ได้ เริ่มต้นใหม่ได้ แต่คุณต้องปล่อยอดีตไปบ้างค่ะ เรียนรู้และเข้าใจว่ามันคือบทเรียนหนึ่งของชีวิตของคุณ ที่ต้องทำให้ตัวคุณเนี่ย เขาเรียกว่าไงอ่ะ รักแล้วก็ให้ตัวเองก่อน ไม่ใช่ทุ่มทั้งอนาคตทั้งชีวิตให้กับคนคนหนึ่ง และคาดหวังว่าเขาจะไม่มีวันทิ้งคุณ ตัวคุณนั่นแหละค่ะ ต้องไม่ทิ้งตัวเอง และในขณะเดียวกัน คนไหนที่มันอยู่กับคุณได้ เขาจะอยู่ด้วยตัวเองโดยที่คุณไม่ต้องพยายาม หรือไม่ต้องพยาย เขาเรียกว่าไม่ต้องประคองความสัมพันธ์ขนาดนั้นน่ะ พยายามเกินไปหรือเปล่าคะ ดังนั้นนี่คือบทเรียน คุณจะเริ่มต้นใหม่ได้ ก็ต่อเมื่อคุณเข้าใจและปล่อยอดีตไปให้ได้ค่ะ กลับมาที่คำถามของเรานะ ถ้าถามว่าใจเขาอะ ตัวคุณยังมีความมีอิทธิพลกับความรู้สึกของเขาไหม ยังมี แต่เขาเลือกที่จะไม่สนใจ ถึงได้บอกไงคะว่า ต่อให้เขาจะสนใจหรือไม่สนใจแล้วเขาไม่ take action เลยอะมันมีประโยชน์อะไร คุณก็ต้องเดินหน้าได้แล้วนะ